ขอต้อนรับสู่เทศกาลปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวันนี้แอดอยู่ที่วัดไดสโหนนะตำบลลำประดาอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรจะบอกว่าวัดเนี่ยเขาจัดอลังการงานสร้างมากนะครับมีลิเกแล้วก็ดนตรีให้ชมทุกคืนนะนอกจากนั้นยังมีเครื่องเล่นนะแล้วก็มีร้านอาหารมีร้านอร่อยมาเปิดหลายร้านเลยเข้ามาในงานนะครับเราก็มาที่กองอำนวยการนะครับมาซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับสิบ ยี่สิบบาทก็ทำบุญร่วมกันได้เสร็จแล้วเขาจะมีใบเขียนชื่อที่ให้มานะครับเราก็ไปเขียนชื่อนะตามนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีกิ่งเงินกิ่งทองอันนี้แล้วแต่ทำบุญนะครับตามพลังศรัทธาของเราเลยเสร็จแล้วเดินเข้ามาตรงนี้นะครับจะเป็นซุ้มมีดนะครับเอาผ้าสามสีเนี่ยมาผูกตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วเดินตรงเข้ามานะครับจะมีอุโมงค์ไฟแวะถ่ายรูปกันได้วิวสวยมากจุดแรกนะครับให้พระท่านพรมน้ำมนต์นะเป็นสิริมงคลจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้แต่แต่ศรัทธานะไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเดินออกมาจุดดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับแล้วก็นำไปไหว้พระแล้วก็ออกมาปักกระถางธูปข้างนอกแบบนี้ได้เลยต่อมาเดินเข้ามาในพระอุโบสถนะครับปิดทองลูกนิมิตลูกแรกนะครับในพระอุโบสถเสร็จแล้วหันหลังกลับมานะครับทำบุญถวายพระไตรนะครับจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อันนี้แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับและให้เราเดินปิดทองให้ครบเก้าลูกนะครับระหว่างปิดทองในให้นึกถึงอธิษฐานแต่สิ่งดีๆนะเสร็จแล้วออกมาตรงนี้อย่าลืมแวะถ่ายรูปนะครับวิวสวยมากก่อนไปหาของกินก็แวะมาลอยเทียนนะครับแล้วก็ให้อาหารโคกระบือซะหน่อยทำบุญเสร็จก็ออกมาหาของกินต่อกันเลยนะครับที่นี่ของกินเขาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาก๋วยเตี๋ยวเรือนะข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบก็มีข้าวเม่า Slurpee ไอติม soft serve แมลงทอดยำรสเด็ดก็มาข้าวเกรียบว่าวขนมหม้อแกงข้าวหลามขนมเบื้องขนมตาลโคตรน่ากินขนมปังไส้กรอกหม่าล่าไอติมกะทิก็มีเตี๋ยวนี้น่าอร่อยหลายเจ้าเลยอยากให้มาลองกันอย่าลืมมาเที่ยวกันนะงานมีถึงวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด